สวัสดีพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้วกับช่อง Phongneng channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าว มาตรการที่ภาครัฐซ่อยเหลือ สิมีมาตรการหยังแหน่บ่พี่น้อง ช่วงนี้ราคาข้าว ข้าวแห้งกะราคาลดอย่างต่อเนื่องพี่น้อง ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% พี่น้อง ช่วงนี้กะราคาบางพื้นที่กะเหลือตันละ 13,500 บาท บางพื้นที่กะราคาอยู่ที่ 14,000 บาท กะแล้วแต่พื้นที่ พอช่วงนี้ส่วนราคาข้าวสดพี่น้อง ข้าวสด ช่วงนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิ กข 15 ข้าวหอมมะลิ กข 15 ราคาก็ยังคงทรงๆ อยู่พี่น้อง กะบ่ถือว่าลดวือฮวบ ช่วงนี้ราคาข้าว กข 15 ข้าวสดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 10 บาท ถึง 11 บาท บางพื้นที่กะได้อยู่ที่ 10 บาท 40 ตังค์ ส่วนพื้นที่สุรินทร์ ณ วันนี้กะอยู่ที่ 10 บาท 40 ตังค์ กะแล้วแต่ข้าวมีสิ่งเจือปนมากน้อยส่ำใด ค่าความชื้นส่ำใด หักค่าเม็ดปน เม็ดน้อย เม็ดลีบ แล้วแต่โรงสีเพิ่นสิว่าไปล่ะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนากะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถึงข้าวสิราคาลด ราคาถูก ราคาแพง กะอดทนบ่ได้ ชาวนาเกี่ยวแล้วก็ต้องเก็บไปขาย เพราะว่าถ้าจะมาตากแห้ง ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม หนึ่งละ บางคนมีนาหลายๆ ตากผู้เดียวบ่ได้ก็ต้องจ้างคนมาซอยตาก กะเป็นค่าใช้จ่าย ขั้นต่ำกะต่อคนกะค่าตากกะมื้อละ 300 บาทละพี่น้อง ถ้านาผู้ใดหลายก็จ้างหลาย กะกว่าจะตากแล้วกะมื้อสองมื้อพี่น้อง ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม คือว่าแหละ ชาวไร่ชาวนากะส่วนมากกะพยายามพากันเก็บเกี่ยวแล้วกะจะเลือกที่จะขายเป็นข้าวสดพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งละลดต้นทุนในการตาก ถึงถ้าจะตากแห้งกะค่าใช้จ่ายหลายพี่น้อง ไหนสิจ้างคนตาก จ้างคนแบกขึ้นรถไปขายอีก อู้ย ขั้นตอนซับซ้อนพี่น้อง ฉะนั้นแล้วชาวไร่ชาวนาก็เลยเลือกที่เกี่ยวข้าวสดไปขายเลย ถึงจะถืกหักค่าความชื้น หักค่าข้าวปนข้าวหยังกะถือว่ากะคุ้มค่าอยู่พี่น้อง ส่วนมาตรการคือรัฐได้ข่าวว่า มีมาตรการขึ้นมาซ่อยเหลือชาวไร่ชาวนาเกษตรกรแล้วสี่ข้อพี่น้อง หนึ่งถึงสองข้อเห็นเกริ่นๆ มาแล้ว หนึ่งละ ค่าเก็บเกี่ยวพี่น้อง ภาครัฐเพิ่นจะซ่อยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ครอบครัวหนึ่งจะได้บ่เกิน 20 ไร่ หรือ 20,000 บาทต่อครอบครัวพี่น้อง อีกมาตรการหนึ่งก็จะเป็นการชะลอการขายข้าวในปี 2566 ไปเป็นปี 2567 พี่น้อง ก็ชะลอไปจนประมาณ 5 เดือนพี่น้อง ให้เก็บไว้ในยุ้งฉาง ตากให้แห้งแล้วเก็บไว้ในยุ้งฉาง ถ้าภาครัฐเพิ่นก็จะซ่อยค่าเก็บไว้ในยุ้งฉาง ตันละ 1,500 บาท มาตรการนี้บ่แม่นมาตรการจำนำข้าวหรือค่าส่วนต่าง แต่เพิ่นเอิ้นเป็นมาตรการชะลอการขายข้าว ชื่อมาตรการซ่อยเหลือเพิ่นสองข้อ อีกสองข้อภาครัฐบ่ทันแย้มออกมาเลยว่าสิซ่อยเหลือจั่งใด กะมาลุ้นกันว่าภาครัฐจะซ่อยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท จะเคาะลงมาว่าชาวไร่ชาวนาจะได้รับเงินค่าเก็บเกี่ยวมื้อใด กะมาลุ้นกันอีกเทื่อ แต่กะมีแนวโน้มดีอยู่พี่น้อง สำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา กะยังดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะสู้กันไปพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็ต้องการขายข้าวให้มันได้ราคาดี เพราะว่าต้นทุนในการผลิตเฮามันก็สูงพี่น้อง ไหนจะเป็นปุ๋ยแพง ค่าไถกะแพง ค่าเกี่ยวกะแพง ล้วนใช้ต้นทุนทั้งนั้นพี่น้อง สำหรับเกษตรกรเฮากะคือว่าแหละพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ต้องการได้ผลผลิตราคาดี แต่ก็เป็นทุกปีพี่น้อง โรงสีกะถ้าพอข้าวออกล้นหลาย ข้าวหลายแหน่ เต็มโรงสีแหน่ เพิ่นกะกดราคาเฮา คือว่าแหละพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาขายเองบ่ได้ เฮาต้องพึ่งโรงสีเพิ่น สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ป้อน้อยกะมาฝากแค่นี้แหละ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Phongneng channel เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ป้อน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนา ทุกอย่างก็มีต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันพี่น้อง